แล้วก็เอ่อเหรียญนี้นะคะ มีความพิเศษตรง หลายคนที่ถามป้านาถว่าดูยังไงเหรียญเอ่อ เหรียญ เหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระเศียรเล็กนะคะ เนี่ยค่ะป้านาถจะให้ดูเหรียญนี้นะคะ เหรียญวันอาหารโลกเนี่ยนะคะ บล็อกนี้เลยค่ะ พระเศียรแบบนี้เลยนะคะ เหรียญที่เป็นเป็นบล็อกพระเศียรเล็กของ หนึ่งบาทหลังวัดนะคะ บล็อกนี้เลย ด้านด้านหน้าด้านหัวนะคะ แบบนี้เลยเท่านี้เลยเป็นบล็อกนี้เลยค่ะ ถ้าใครหลายคนถ้าแยกไม่ออกว่าจะดูยังไงนะคะ ให้เอาวันอาหารโลกหาวันอาหารโลกค่ะ วันอาหารโลกคือเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญที่ที่ป้าบอกว่าป้าชอบในน้ำมีปลาในนามีข้าวแบบนี้นะคะ วันอาหารโลก ค่ะพศสองพัน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเป็นปีเดียวกันด้วยค่ะพศเดียวกันวันอาหารโลกนะคะ ต่างกันตรงนี้ค่ะเขาเขียนว่าประเทศไทยแต่ที่วันอาหารโลกเอ่อเดี๋ยวเป็นพระเศียรเล็กตรงนี้เขาจะเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดช นะคะ ต่างกันตรงนี้ค่ะ ภูมิพลอดุลยเดชแต่ข้างหน้าเหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ หลายคนบอกว่าแยกไม่ออกพระเศียรเล็กแยกยังไงนะคะป้านาถยกตัวอย่างให้ดูนะคะ คือ เอาเหรียญ หนึ่งบาทวันอาหารโลกนะคะ มาดู เนี่ยค่ะ เหรียญหนึ่งบาทนี้นะคะ มาดูพระเศียรแบบนี้เลยนะคะ พระเศียรเล็กเหรียญ เหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระเศียรเล็กราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง หกพัน บาทค่ะ หลังวัดพระเศียรเล็กนะคะ หลังวัดไหนพระเศียรเล็กไหนใช่ไหมพอนำมาคุยอยู่ลอยๆใช่ไหม หลายคนก็จะบอกอ่ะมาคุยกันทำไมลอยๆไม่เห็นของจริงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวป้านาถหาของจริงมาให้ดู อยู่ไหนละหลังวัดขอสักเหรียญนึงไม่ได้เหรอ หยิบมาอ่ะเจอแล้ว เนี่ยค่ะ หนึ่งบาทหลังวัดแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นพระเศียรแบบนี้จะเป็นพระเศียรปกติ เห็นไหมคะเขาผิดกันเห็นไหมคะ ข้างๆถ้าถ้าขนาด วันอาหารโลกอ่ะจะเป็นพระเศียรเล็กนะคะ ที่เป็นราคาแพงค่ะ โอเคนะคะป้านาถแยกให้แล้วนะคะ ดูจากพระเศียรวันอาหารโลกเป็นตัวอย่างค่ะ